สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับแจ๋วแหวว Channel นะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูวิธีทำขนมจีนนะคะ สูตรโบราณกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ ตั้งแต่รุ่นตายายแล้วเนาะแหววเคยทำไป อี พี หนึ่งเนาะผลตอบรับดีมากค่ะเลยเลยมาทำอีกเนาะทุกขั้นตอนเลยนะคะ โอเคไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะเด่นชัยขนมจีนนะคะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ
ดีค่ะย่านี่ล่ะเป็นผู้อั่นพาลูกพาหลานเฮ็ดมาแต่เก่าพอดี
อืมตาก็เลย
บัดนี้ตามาเสียยายก็เลยยา
ก็เลยให้ลูก
เออเลยให้ลูกต่อมา
<laughs> ให้ลูกชายเฮ็ดเด้อจ้า
เลย ให้ลูกชายเฮ็ดต่อมา
อืม ผู้สืบทอด
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> นี่นะคะ แป้งที่เราทำนะคะ เนี่ย ห่อนี้นะคะ อันนี้หม้อต้มนะคะ ต้มประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ต้มแป้ง หัวแป้งนะคะ ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง อันนี้แป้งที่ต้มแล้วเนาะจ้า
ไปทางนี้บ่มี
แล้วเราก็ตัดเป็นชิ้น
ยานแป้งกระเด็นออก
นวดแป้งนะคะทุกคน นวดจนให้มันแหลวได้ทีเนาะ ได้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะเท กองแป้งเลยจ้ะ นวดแล้วกองแล้วก็มาเทใส่เครื่องบีบเนาะ เราสิเฮ็ดเส้นบัดนี้ อันนี้เตรียมกระจาดเนาะจ้ะ ใบตองห่องไว้เนาะจ้ะ นี่จ้ะอีกเข่งหนึ่งเนาะ เราใส่แกบเนาะจ้ะ ต้มเนาะ ใส่แกบต้ม แบบบ้านๆเนาะจ้ะ จ้ะ เตาถ่าน เตานี่ปั้นเองเนาะจ้ะ น้าบอกว่ารับปั้นเตาพร้อมเด้อจ้ะ เตาแบบ โบราณเรานี่เนาะ ขั้นตอนเฮ็ดเส้นเนาะจ้ะ มาได้เป็นสีอะไรอยู่อ่ะ
เฮ็ดนั่นแหละ
ซอยกัน เส้น โอ้ เพิ่นสั่งร้อยโลเนาะจ้ะ
อืม แม่น สั่งร้อยโล
เฮ็ดสองเข่ง ชวบ วบ อีกเข่งหนึ่งเนาะจ้ะรอบแรกเนาะจ้ะ
แล้วแล้วเปื้อนแรก
ผ่าน ชวบ เรียบร้อย รอบแรก อันนี้ปิดไว้กันฝุ่น อันนี้เนาะจ้ะคือเครื่องบีบนี่
เครื่องโรยอะไร
มันเป็นสายไปน่ะเนาะ รอบต่อไป เผาถ่านเนาะ โอเคจ้ะ สูตรบ้านๆนะทุกคน แต่แซ่บ รับรองจ้ะ ข้าวเส้นเพิ่นจั่งซี้เนาะจ้ะ เป็นติ้ว บีบน้ำออกให้หมาด เป็นตาแซ่บแรงมื้อนี้ทุกคน เมื่อกี้ก็มีคนมาสั่งแล้วเด้อจ้า ถ้าเหลือเอาไว้ให้แหน่เพิ่นว่า
เหลือออเดอร์
เหลือจากร้อยโลเอาไว้ให้เด้อเพิ่นว่าสิเฮ็ดน้ำยาขนมจีนกิน เฮ็ดปึ๊บคนมาสั่งปั๊บโลด เบิ่งจากเส้นได้เลยนี่มื้อนี้ เป็นตาแซ่บแรง
ขาวเหนียวนุ่ม
อื้อหือ อันนี้อีกกระจาดหนึ่งเนาะจ้ะ
เปลี่ยนน้ำเนี่ย
นี่เทน้ำเปลี่ยนใหม่เนาะจ้ะ อืม <laughs> น่ารักเลย เหมือนหมอนข้างเลย เหมือนมัสเมลโล่เลย อันนี้รอบสองเลยจ้ะ แป้งก้อนที่สองเนาะ เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งว่า เส้นจะเหนียวนุ่มน่าทานบ่เนาะจ้า รอบสองทุกคน แป้งที่นวดไปรอบที่สองเนาะจ้ะ มาเบิ่งเส้นเนาะ อันนี้เปลี่ยนน้ำแล้วเนาะจ้ะ
สอง สองเทื่อเปลี่ยนเทื่อหนึ่ง สองน้ำเปลี่ยนเทื่อหนึ่ง เครื่องอัดมาใหม่เด้
อันนี้หัวที่สามแล้วจ้ะ งามมาก โอ้โห
เตานี่
มีคนเตรียมชามมาแล้วจ้า
เป็นตาแซ่บแท้ โอ้ยคืองามแต่เนาะข้าวปุ้นเลย
<laughs> เตรียมชามเทื่อก่อนนี่จานนะจ้าเทื่อนี่ซ้ำ
งามอยู่เด่นเที่ยวนี่
เออ
โอ
เดี๋ยวนี้คืองามแต่ว่า
้ ยมายาวเลยเนาะวันนี้
โอ้โอ้มันยาวแต่เอาดึงให้แน่ เฮ้ยเอาอีกอย่าบอกเฮาพ่อบ่
แล้วแต่
อีกจักหน่อย
จักหน่อย
กินเดี๋ยวมันสิกินบ่เบิด เสียดายของ
จักน้อย โอเค โอ้โห <laughs> เสียนยาวโพด
ยาว
มันยาวโพดเนาะ
ไปบัดนี้
เอ้ยเป็นตาแสบแต่ขอชิมจักหน่อยหน่อยเด้อ
ไป
ท้องใจยัง
อดใจบ่ไหวเพื่อนนี่เตรียมผักแล้วจ้ะมื้อไหนพุ่น
แซ่บ
กินกับหมองเลย ขางโลงขนมจีนนะจ้ะ
ปรุงมาเรียบร้อยแล้วเด้อนี่เด้อ
ปลาแดก
ปลาแดก
ผงชูรส
อันนี้เฮาอยู่ทางลุมแขนเอเล่อยู่ทางลุม
ข้าวคั่ว โอเคคนก่อนเฮา โอ้โหกินกับหมองเลยทุกคน อือหือสูตรนี้เลย ฟังโลดจ้าขางโลงขนมจีนแน่นอนฟังเสียงโลด
<laughs> กินอยู่กับโรงขนมจีนนี่ล่ะ มันยังแซ่บสดๆใหม่ๆ เป็นตาแซ่บแต่ว่า
น้ำลายแตก
แต่ว่าเส้นมันยาวระวังแต่เส้นมันคาคอนะมันยาวโพด <laughs>
โอ้โห เหนียวนุ่มโอ้โหน่าทานมากทุกคน มึงเนี่ยเตรียมผักแกมมาพร้อมเด้อพุ่น มีหอมบักถั่วแห่ ผักซี่ กะหล่ำ อือหือหอมปลาแดกมาก เกิดจาก
จะแซ่บ
<laughs> คัดตะหมาใส่กันนะเด้อจ้าทุกคน
เออ
แม่ก็ลูกสองคน มึงแน่คนแล้วมึงแน่ จะแสบแห้ง ขางโลกขนมจีนเลยจ้ะปูสาดนางกินขางโลกขนมจีนเลยพักก็เตรียมมามาคักผุด
มาเด้อผู้เฮ็ดขนมจีนมากินนำกัน
ปลาแดกตีตีผู้เฮ็ดขนมจีนจ้ะ รีวิวจ้ะรีวิวจากขางโรงขนมจีนมึงนะ มึงเด้อ ดิเศร้าเบิ่ง อืม เบิ่งเสร็จ ต้องตัดเด้อจ้ะในเสร็จมึงนะไอ้เบิ่งเลยมายาวมายาว เบิ่ง
เส้นยาวเกือบฮอดกรุงเทพพุ่นละ
อะ ต้องตัดเด้อจ้ะต้องตัดเนี่ย
ต้องตัดบ่ตัดบ่ได้ หยิบเอาเทื่อละหน่อยมันจั่งขาดปุ๊บปุ๊บปุ๊บบ่ขาด
เบิ่งเด้อ รีวิวเด้อเนี่ยรีวิวเด้อ
ยายแต๋วใส่ผักพร้อม
อือหือ ผักซี่ก็งามงาม
อืม
ฮะ
อันนี้ อันเนี้ย
ผักก็งามงาม รีวิวทั้งผักทั้งขนมจีน
แซ่บ ทอด แซ่บแซ่บ ค่ะ ค่ะ เอาผักอันนี้เข้ากันขนาดเลย เอาผักก่อน
อืมสูตรเพิ่นเฮ็ดเมี่ยงเลย อือหือ สูตรคุณยายแต๋วเบิ่ง กินข้างโรงขนมจีน เอ้าบัดนี้ งับ <laughs> แซ่บจ้ะ แซ่บแฮงมื้อนี้
อืมสุดยอด
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อมื้อนี้
สุดยอดของความแซ่บ แซ่บเข้ากันแรง
ผักชี
อืม
บ่หรือผักหยัง ปึ๊บ อืมน่ะ อืมเบิ่งจ้ะ ความฉ่ำเบิ่งแหน่ เห็นบ่ กินกับถ้วยเด้อบัดนี้มื้อนี้ เอาเด้อบัดนี้ อื้อหือ แม่ฟังให้ อืมแบบว่าแห้งบ่ ผักชีพร้อม
ตัวแห้ง
ใส่แล้ว ผักกาดพร้อม ยั่วมาทุกคนมาเด้อจ้ากินนำกัน ข้างโลกขนมจีน เอามากินนี่ป้าแม่จ้าแม่ก็หิวน้ำเดี๋ยวจะลงไปให้แม่ด้วยนะ มาจ้ามาจ้าข้างเขาลงโลกขนมจีนแล้วจ้า สดๆใหม่ๆเหนียวนุ่ม แซ่บแห้งจ้ะมาจ้ะ
ลงมาลงมา
ลงมาลงมา
จะคำใหญ่ๆกันเด้อ
<laughs> ลูกคือถ่ายก็ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บเบิ่งท่านั่ง เป็นบ้านได้เลยจ้ะ
รสแห้งอ๋อ
ยังยังหยอดใช่ไหม กินโตเป็นหยัง กินกับแม่กับลูก ร้องไห้จ้ะ ผักกะหล่ำ กรอบๆ ผักชี ครับ
แต่ว่าเนี่ยผมมันเข้ากันคักเด้อแซ่บ
คนขี่รถผ่านเพิ่นเลยเหลียวเบิ่งมายาจ้ะ มันเป็นตาแซ่บ เพิ่นขี่รถผ่านมากอะเหลียวเบิ่งจ้ะ มันอยากนำเด้อ คัก คักเป็นหยัง
อันนี้หัวที่สามเนาะจ้ะทุกคน เรียบร้อยแล้ว เนื้อได้แล้ว เนียน น่าทานมาก ไฟแรงมากทุกคน
แปดสิบโล
สองหัวเนาะจ้ะ
เจ็ดสิบแปดสิบโล
อันนี้ได้สองหัวจนสิเต็มกระจาดแหละเหลืออีกหัวหนึ่งเด้อ เหลือแป้งอีกหัวหนึ่งเนาะจ้ะมื้อนี้เป็นตาแซ่บหัวที่สาม เดือดฟดๆมานะจ้ะได้ที่แล้วเด้อนี่ ได้เติมน้ำ เออ
เทพ
บักซีดาอย่าม เฮ้ย กินบักซีดา
เรื่องโควิด
ถ้าถ้า ถ้าเอิ้นคือยังบ่อยากกินน้ำแต่มาเพ้อ <laughs> ย่านแล่นหนีอยู่ เบิ่งทุกคนมันเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเด้อจ้ะ เบิ่งเส้นรถหมด เดือมมง อืม มื้อนี้ สูบให้เบิ่งไกลๆมื้อนี้พู้น อืม ซาวใส่น้ำปลาแดกแซ่บจ้า
ข้าวปุ้นแซ่บข้าวปุ้นนัวเออ
เด่นชัยขนมจีน <laughs> ข้าวปุ้นแซ่บข้าวปุ้นนัว
เส้นดึงก็บ่อยากขาดความเหนียวว่ะ
กระจาดนี่เต็มแล้วเนาะจ้ะสั่งกิโลเด้บัดนี้
สี่สิบเจ็ดพอดี
สี่สิบเจ็ดกิโลข้าวปุ้นมุน ยายอดใจบ่ไหวยายสิไปจัดแล้ว <laughs> เห็นน้ำปลาแดกแล้วอยากเนาะ หาดลงไปบัดนี้ เดี๋ยวเทียบเผ็ดเลย อืม เหลือจากที่สั่งเนาะจ้าเราก็สิเอาใส่เข่งน้อยไว้ขายเนาะจ้า จักสิได้ขายหรือเอากินเองนี่ล่ะ <laughs> ใช้เงินหลายโพด เฮ็ดน้ำยาเอ้ยแต่สิคักจ้า
จักโล
นี่ค่ะ อ่ะเบิ่งเลย
เท่าไรหนู อีกโลนึงใส่อีกโลนึง
มาจ้าบัดนี้สิพาเฮ็ด
มันจะได้เป็นขาไก่โอ่งด้วยจ้ะบ่เรียนก็เออ
หัวไก่โอกก็ได้ขาไก่โอกก็ได้ แล้วแต่มัก สูตรบ้านๆนะจ๊ะสูตรนี้นัวเด้ สูตรนี้นัว ได้แล้วเด้อจ้าสุกแล้วหัวไก่โอกนี่ ขาไก่โอกหัวไก่ นี่ไง เห็นบ่นี่ ขาไก่โอกหัวไก่โอก อือหือเป็นตาแซ่บ ดูดิ มากินนำกันเด้อจ้ามาเด้อตบท้ายด้วยหัวไก่โอกทุกคน ขาไก่โอกหัวไก่โอกแล้วแต่สิเอิ้น มาเลยจ้าหัวไก่โอกจ้ามาจ้าหัวไก่โอกยั่วๆจ้า
โอ้ยคืออยากซิมแต่จ้าหัวไก่โอกกันจ้ามาซิมจะค่ำเนี่ยจ้า
นี่จ้าเบิ่ง ผู้อยากซิมเนาะ
ว่าซีมแม่จะค่ำแล้วเด้อ
อันนี้จ้าหัวไก่โอกจ้า รีวิวหัวไก่โอก
อืมหัวไก่โอกก็เหนียวดีแท้
หัวไก่โอก
อืมยำก็บ่ขาด
ขาไก่โอก
ยำก็บ่ขาด
น้อยลงหัวไก่โอกจ้า
แบ่งไก่โอกเด้อค่ะนี่เด้อ เอามือเอามือเศร้าเลยค่ะน่าอร่อยไหม
สูตรบ้านๆนะ
ย่างเราขาวมากก็จังเหลียวเห็นตัวเนาะ
ของแซ่บ นี่จ้า ฟังฟังเสียงเราเด้อจ้า มาจองมาจอง <laughs> จองขนมจีน ปื้อ
ยัง
ยั่วๆจ้ะ
หัวไก่โอกหัวไก่โลนเด้อค่ะเด้ออยู่ในกระขุเต็มครับบ้างแล้ว
อ้าวเอาอีก
งามเก้า
สุดยอด
หัวไก่โอกเด้อค่ะเด้อ
ด้นๆได้เฮ็ดเด้อจ้ะเนี่ย
เดินโดนจากไหนมาแทนนึงนะคะ
แซ่บยั่วงวบ